พลังงานกับปัญหาสิ่งแวดล้อม พลังงานน้ำ ผลกระทบที่เกิดจากการใช้พลังงานน้ำจะมีปัญหาเนื่องจากการสูญเสียพื้นที่ป่าไม้อย่างมหาศาล เพื่อใช้ในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อน การอพยพราษฎรออกจากพื้นที่ไปตั้งถิ่นฐานใหม่ สัตว์ป่าสูญเสียที่อยู่อาศัยหรืออาจสูญพันธุ์ได้ แร่ธาตุต่างๆที่มีอยู่ในพื้นที่ต้องจมอยู่ใต้น้ำไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ พลังงานแสงอาทิตย์ ในการผลิตพลังงานนั้นก็ต้องใช้พื้นที่จำนวนมากในการติดตั้งเครื่องผลิตพลังงาน แต่ก็ต้องแลกกับการทำลายธรรมชาติเพื่อการผลิตพลังงานแหล่งนี้ โดยจะส่งผลกระทบทำให้เกิดภาวะโลกร้อนและน้ำหลากได้ พลังงานลม ผลกระทบจากการใช้พลังงานลมต่อสิ่งแวดล้อม ด้านพื้นที่ กังหันลมจะติดตั้งอยู่ห่างกัน ห้าถึงสิบ เท่าของความสูงกังหันเพื่อที่กระแสลมจะได้ลดความปั่นป่วน หลังจากที่ผ่านกังหันลมตัวอื่นมาพื้นที่ที่ติดตั้งจริงของกังหันลมจะใช้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด ซึ่งจะเป็นส่วนของเสาฐานรากและเส้นทางสำหรับการเข้าไปติดตั้งและดูแลรักษากังหันลมขนาดใหญ่ ซึ่งมีความสูงของเสากังหันมากจะติดตั้งอยู่ห่างกันเป็นระยะไกล ด้านเสียง เสียงของกังหันลมเกิดจากการหมุนของปลายใบพัดตัดกับอากาศจากการที่ใบพัดหมุนผ่านเสากังหัน จากความปั่นป่วนของลมบริเวณใบกังหันลม และจากตัวเครื่องจักรกลภายในตัวกังหันลม โดยเฉพาะส่วนของเกียร์เสียงดังของกังหันลมผลิตไฟฟ้าเป็นตัวแปรที่สำคัญอย่างหนึ่งที่แสดงถึงประสิทธิภาพของกังหันลม การเกิดมลภาวะทางเสียงเมื่อใบพัดขนาดใหญ่ทำงานรบกวนผู้อยู่ใกล้เคียง